สำหรับดวงดาวของชาวมังกรนะคะ ในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะเนื่องจากเป็นดาวรายเดือนนะคะ โคจรอาจจะพบอริหลายดวงนะรวมทั้งได้มาตรฐานราชาโชคและมหาจักรด้วยนะคะ จะส่งผลอย่างไรกับความหมายของดวงดาวต่างๆนะคะ ไปอัปเดตกันได้ในคลิป ท่านใดที่ลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะ ในช่วงครึ่งหลังมีความโดดเด่นนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะคะ ดาวอังคารนะคะ เป็นดาวลาภผลเป็นราชาโชคและประ และดาวศุกร์นะคะ เป็นราชาโชคสำหรับดวงดาวเหล่านี้นะคะ ในแต่ละราศีก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะ ดังนั้นความเป็นราชาโชคที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีความหมายเฉพาะเจาะจงนะ แตกต่างกันไปตามราศีนะคะ และความเป็นราชาโชคไม่ได้หมายถึงเรื่องของการถูกหวยแต่เพียงอย่างเดียวนะ บางทีโชคลาภมาจากเรื่องอื่นๆนะ หรือหากกำลังประสบพบปัญหาอยู่นะคะ ก็จะมีทิศทางชีวิตเป็นไปในทางบวกนะคะ สำหรับดวงชะตาชาวมังกรนะคะ ในช่วงครึ่งหลังนะคะ ถือว่าดาวออกจากภพอรินะ ดังนั้นอริแปลว่าปัญหาแปลว่าอุปสรรคนะคะ ที่ผ่านมานะ อาจจะขลุกขลักไปบ้างนะ รวมไปถึงบางท่านมีปัญหาหลายสิ่งนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังนะคะ มีดาวอังคารนะคะ ที่เป็นดาวลาภผลเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ก็เกิดดวงดาวนะคะ ที่เป็นคู่ส่งเสริมกันอยู่ในภพเรือนเรื่องของปุตตะก็คือการได้ลาภผลนะ เนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวลาภผลของชาวมังกรนะคะ ลาภผลช่วงนี้มาจากเรื่องคนต่างวัยนะคะ เนื่องจากปุตตะหมายถึงคนศักดิ์ต่ำกว่านะคะ รุ่นเด็กรุ่นน้องนะ หรือแม้แต่เรื่องของความโชคดีโชคเฮงนะ โดยเฉพาะดาวอังคารช่วงนี้นะคะ เป็นราชาโชคและประนะ บ่งบอกโชคลาภที่จรมาสู่ชาวมังกรนะคะ เช่นงานพิเศษนะคะ อะไรที่เป็นผลกำไรระยะสั้นนะ หรือเรื่องของการทำงานในช่วงนี้มีการเก็บเล็กผสมน้อย มีจุดสร้างลาภผลนะคะ หรือว่าเรื่องเงินทองเนี่ย มีโชคลาภผ่านมาสำหรับชาวมังกรนะคะ โดดเด่นจากเรื่องพันธุก็คือเรื่องการใช้บ้านใช้รถนะ ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางนะคะ เดือนนี้ถือว่าอาจจะมีช่องทางหาเงินนะ โดดเด่นมาจากเรื่องเหล่านี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวมังกรนะคะ ต้องพยายามทำใจให้เป็นอุเบกขานะ กลางๆไว้นะ เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ มันเป็นโชคลาภในเชิงคาดไม่ถึงนะ อะไรที่หวังบางทีก็ล่าช้ารอคอยนะ รวมทั้งดาวพระเกตุทับลัคนานะคะ สิ่งที่ได้มาบางทีปุบปับฉับพลันนะคะ เงินทองบางอย่างไม่คาดคิดก็ได้มานะ ดังนั้นช่วงนี้ทำใจกลางๆไว้ อย่าไปอยากอะไรเยอะนะ มักจะมีลาภผลเข้ามาเองนะคะ ดาวพระเกตุช่วงนี้นะคะ ทับลัคนาด้วยนะ ส่งผลให้หลายสิ่งหลายอย่างช่วงนี้นะคะ บางครั้งเป็นลักษณะการกระตุ้นนะเรื่องความรู้สึกนะคะ ลางสังหรณ์ ความฝัน หรืออะไรแปลกๆที่เป็นประสบการณ์ทางจิตเกิดขึ้นกับชาวมังกร นำมาซึ่งเรื่องรับผลได้ในส่วนหนึ่งนะคะ ดังนั้นชาวมังกรที่เน้นเรื่องโชคเรื่องดวงนะ การประมูลแย่งชิงแข่งขันช่วงนี้ถือว่าก็มีโอกาสลุ้นนะ เนื่องจากดาวพระเกตุดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่ตัวตนนะคะ ดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะเล็งลัคนาชาวมังกรนะคะได้แก่ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะคะดาวศุกร์เป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนตรงกันข้ามนะคะคนกลุ่มที่จะสร้างเรื่องของผลประโยชน์การเงินกับชาวมังกรช่วงนี้นะคะโดดเด่นเน้นไปที่เรื่องของลูกค้าหุ้นส่วนรวมทั้งเรื่องเพศตรงข้ามและคู่ครองนะคะมามีบทบาทกับชาวมังกรนะเนื่องจากดาวคู่เสน่ห์นะคะเล็งลัคนาอยู่นะดังนั้นช่วงนี้จะเกิดเสน่ห์นิยมเกิดขึ้นนะคะเสน่ห์ในทางการงานการค้านะเช่นนึกถึงก็เรียกใช้เรียกหานะคะมีคนอยากพบอยากเจอนะหรือว่า มักจะมาปรึกษาหารือให้ช่วยนู่นนี่นั่นได้นะเนื่องจากดาวคู่เสน่ห์ตรงนี้เป็นพินทุบาทนะคะเสน่ห์ของชาวมังกรช่วงนี้จึงปะปนมาด้วยเรื่องความเดือดร้อนนะภารกิจต่างๆก็ถือว่าเป็นการงานการค้าในเชิงบริการแก้ไขปัญหามันก็จะส่งผลดีนะเมื่อมีคนนึกถึงเรานะคะสำหรับดาวที่มีมาตรฐานโดดเด่นในเดือนนี้ก็คือดาวอาทิตย์นะคะที่เป็นมหาจักรนะคะมาตรฐานมหาจักรเป็นความโลดโผนไม่ธรรมดานะโดยดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ ส่งผลกับเรื่องทางไกลนะคะเรื่องต่างประเทศนะหรือว่าช่วงนี้ชาวมังกรนะมีเกณฑ์รับงานที่ต้องเดินทางไกลกว่าปกตินะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะกับเรื่องหุ้นส่วนลูกค้าก็ได้นะช่วงนี้อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนต่างๆในเชิงการงานการค้านะคะ รวมทั้งดาวศุกร์นะคะเป็นราชาโชคก็คือโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการริเริ่มสิ่งใหม่ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะคะอาจจะขลุกขลักปรับตัวบ้างนะแต่ก็มักจะได้ลาภผลติดตามมาด้วยนะคะอย่างไรก็ดีนะคะในมุมมองดวงดาวช่วงนี้ดาวเสาร์นะคะดาวประจำตัวโคจรผิดปกติในภพเรือนการเงินนะคะส่งผลชาวมังกรนะมีโอกาสดีๆนะมีภารกิจต่างๆเข้ามานะคะแต่ก็บางทีรู้สึกเบื่อๆนะหรือว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะส่งผลให้เรื่องของการทำงานต่างๆก็ต้องอดทนมากขึ้นนะคะอย่าลืมเพิ่มความละเอียดถี่ถ้วนในการทำงานนะเพราะเมื่อดาวประจำตัวโคจรผิดปกติช่วงนี้นะคะส่งผลให้เรื่องความละเอียดรอบคอบก็ลดลงไปด้วยนะคะ อุปสรรคที่มีในเดือนนี้นะที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องการสื่อสารนะคะเนื่องจากดาวพุธเขาโคจรผิดปกตินะเรียกว่าส่งผลกับความล่าช้ารอคอยคำตอบนะบางอย่างก็ล่าช้าหนืดหน่วงตามกระบวนการที่ต้องมีการรอคอยนะคะการยื่นเรื่องเอกสารบางทีก็ขลุกขลักนะหรือใครที่ทำงานในเชิงขนส่งต่างๆนะคะอาจสภาวะเรื่องของความผิดพลาดได้ง่ายนะอะไรที่เป็นเชิงนัดหมายบางทีก็เลทเลื่อนคลาดเคลื่อนได้นะคะเรื่องของความเสียหายนะจากมรณะนะคะก็คืออาจจะมีภารกิจซ่อมแซมบ้านรถต่างๆนะคะเกี่ยวข้องกับแวดวงสุขภาพนะคะใครที่ทำธุรกิจช่วงนี้นะก็อาจจะเจอลูกค้าจุกจิกยุ่งยากนะหรือว่าธุรกิจประเภทความป่วยความเจ็บความพลัดพรากช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเหนื่อยนะแต่ก็จะได้ผลกำไรเยอะด้วยนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะได้รับข้าวของมีค่านะข้าวของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสายมูของหายากอัญเชิญเข้าสู่บ้านช่องบ้านเรือนนะคะการคาดคะเนคาดการณ์ต่างๆในช่วงนี้นะที่เป็นลักษณะเรื่องของความรู้สึกมักจะแม่นยำเป็นพิเศษด้วยนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวมังกรที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ดาวหลายดวงไปรวมอยู่ที่ภพเรือนคู่ครองนะคะมีภารกิจธุระปะปังเกี่ยวข้องกับทั้งคู่นะคะ อาจจะเป็นเชิงเหน็ดเหนื่อยก่อนแล้วได้ลาภนะหรือว่า เป็นเรื่องของการมีภารกิจร่วมกันทางการเงินการงานก็ได้นะคะเรื่องของลูกหลานบริวารเดือนนี้ก็เป็นราชาโชคนะคะถือว่าลูกหลานบริวารอาศัยไหว้วานพึ่งพาได้หากมีปัญหาเรื่องปกครองดูแลหรือกำลังแก้ไขปัญหาบริวารบุตรหลานสัตว์เลี้ยงนะถือว่าช่วงนี้นะคะจะมีสภาวะดีขึ้นลงตัวมากขึ้นหาทางออกได้นะคะ เป็นช่วงที่การเงินการทองนะคะยังหาได้นะแต่ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่ มีเหตุให้ต้องควักเงิน เช่นเรื่องของการต่ออายุต่อสัญญารายปีต่างๆนะหรือว่าซ่อมแซมข้าวของนะคะรวมทั้งเป็นรายจ่ายในเชิงสุขภาพนะดูแลบำรุงรักษายุกยาวิตามินได้หมดนะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะที่อยู่กับหมู่เพื่อนสังคมทำงานเป็นหมู่คณะนะคะเดือนนี้ได้คู่ส่งเสริมทางดวงดาวนะคะงานการต่างๆมักจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มกับทีมนะหรืออยู่ในแวดวงบางอย่างช่วงนี้ก็จะได้เงินได้ผลประโยชน์นะคะ เรื่องของการมีคู่เสน่ห์เล็งลัคนาช่วงนี้ก็ดึงดูดด้วยนะก็คือการคบหาสมาคมช่วงนี้นะคะ มีความนิยมชมชอบในหมู่เพื่อนหมู่พวกนะมีคนนึกถึงอยากร่วมงานด้วยก็มีนะแต่อย่างไรก็ดีก็ระมัดระวังเรื่อง การมาขอความช่วยเหลือนะคะมีเหตุพึ่งพาอาศัยนะหรือว่ามีเสน่ห์แปลกๆนะคะส่งผลให้คนชอบมาปรึกษาหารือนะเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังส่งผลให้เกิดความสงสารเห็นอกเห็นใจบางทีก็ไปช่วยเขาอีกนะลักษณะนี้เกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับการคบหานะคะโดดเด่นนะเนื่องจากมีทั้งเรื่องคนต่างวัยช่วงนี้นะคะอยู่ในแวดวงนะหรือมีการคบหาสมาคมนะกับเรื่องคนต่างวัยนะคะนอกจากนี้ดาวคู่เสน่ห์ก็อยู่ในภพเรือนเพศตรงข้ามด้วยช่วงนี้ก็ดึงดูดนะคะบางท่านอาจจะมีเรื่องการคบหาหลายคนในช่วงนี้นะคะการคบหาช่วงนี้บางทีก็เป็นเชิงทางไกลก็ได้เนื่องจากดาวมรณะนะคะเป็นมหาจักรนะคบหาคนที่ ห่างไกลกันด้วยระยะทางนะคะแตกต่างด้วยเรื่องวัยนะหรือว่ามีความแตกต่างในเชิงการใช้ชีวิตก็ได้นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะเดือนนี้ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะมีกำลังโลดโผนไม่ธรรมดานะดังนั้นโรคภัยไข้เจ็บถือว่าช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนะคะประกอบกับดาวประจำตัวเดินถอยหลังนะคะเรื่องของเรี่ยวแรงกำลังความรู้สึกอารมณ์ก็แปรปรวนได้สำหรับความน่าจะเป็นนะคะก็คือการอักเสบร้อนในช่วงนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายเป็นแผลอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะรีบดูแลรักษานะคะอาการประเภทยืดเยื้อเรื้อรังนะกับเรื่องภูมิแพ้ต่างๆหรือ เจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นช่วงนี้ก็ยืดเยื้อนะวนเวียนเป็นๆหายๆได้นะคะสำหรับการพยากรณ์ดวงดาวนะคะ ส่วนหนึ่งดาวเหล่านี้นะเป็นดาวที่โคจรกันในแบบรายเดือนนะคะ เมื่อโคจรมาส่งผลดีนะคะ จะดีมากดีน้อยนะระดับเลเวลไม่เท่ากันนะเนื่องจากเรื่องของพื้นดวงชะตามีส่วนสำคัญนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวมังกรนะคะ ที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะ อยากทำบุญอยากเสริมดวง ได้กุศลนะคะ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ในเวลาเดียวกันด้วย รับฟังรายละเอียดที่ท้ายคลิปได้นะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวมังกรในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ
เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ
เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน